โอเคก็เราเห็นรูปภาพแบบนั้นบ่อยมาก ในสุภาษิตมันสนุกดี แต่อีกครั้งหนึ่งมันไม่ใช่เป็นคำสัญญา ก็อันนี้เป็นส่วนคิดว่าเป็นส่วนสุดท้าย ลองดูบทที่10ข้อที่1
บรรดาสุภาษิตของโซโลมอน บุตรชายที่มีปัญญาทำให้บิดายินดี แต่บุตรชายที่โง่เป็นความโศกของมารดาเขา
อันนี้เป็นคู่ขนานแบบไหน
เป็นคู่ขนานตรงกันข้าม
โอเคตรงกันข้าม ก็ไม่เคยแนะนำ มันไม่ใช่เมื่อบุตรของเราทำดีก็ มารดาหรือแม่ก็ไม่สนใจแค่พ่อที่ภูมิใจมันไม่ใช่เขาใช้คำว่าพ่อในบรรทัดแรกแม่ในบรรทัดที่สองโอเคเพื่อจะแสดงว่ามันครบ โอเคแต่เราเห็นว่ามันตรงกันข้ามอันนี้เป็นความจริงไหม จริงๆจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับป้าของคุณไหม เขามีลูกสองคนเขามีผู้หญิงสองคน ทั้งสองคนเป็นโสเภณี อันนี้เป็นความจริง เขาเป็นโสเภณี และคนโตเขามีท้องเป็นลูกที่สาม และเขาถือว่าเขาสมควรจะเลิกเป็นโสเภณีและเขาสมควรจะแต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่งที่อยากแต่งงาน โอเคอันนี้ดีไหม ดีเขาทำผิดเยอะแต่มันดีที่เขา แม่ปรึกษายังไง อย่าแต่งงานกับเขาเพราะว่าถ้าแต่งงานกับเขาก็รัฐบาลจะไม่ช่วย แต่ถ้าเป็นแม่ที่ไม่มีแฟน และมีลูกจริงๆรัฐบาลจะช่วยมากขึ้นมากขึ้น ก็เลยอย่าให้เป็นเด็กบุญแต่ต้องเก็บ อันนั้นเป็นคำปรึกษาของป้าของคุณไหม ให้แก่หลาน อันนั้นเป็นคนที่รักเด็กที่ทำสติปัญญาไหม มันไม่ใช่ แสดงว่าอันนี้ พระเจ้าโกหกไหม โอเคอีกครั้งหนึ่ง สุภาษิตไม่ใช่คำสัญญา ไม่ใช่เป็นความจริงทุกครั้ง ส่วนมากเป็นความจริง ถ้ามันไม่ใช่เป็นความจริงส่วนมากมันจะไม่ใช่เป็นสุภาษิตเป็นสุภาษิตที่เปล่าประโยชน์ แต่เราเห็นว่าส่วนมากเราเห็นเด็กที่ทำด้วยสติปัญญาพ่อแม่จะ happy พ่อแม่จะดีใจส่วนมาก แต่รู้ไหมเวลาคุณไม่อยากเป็นมิชชันนารีอยากมาเมืองไทยพ่อเรียกว่าโง่ เพราะอะไร เพราะคุณไม่ก็ไม่ได้รับจ้างไม่ได้รับงานทำที่ได้เงินเยอะมาก ก็ยกเลิกจากสิ่งนั้นเพื่อมาเป็นมิชชันนารี พ่อเรียกว่าโง่ที่ผมตามทางพระเจ้า สุภาษิตบทที่10ข้อที่1ถูกต้องทุกครั้งไหมมันไม่ใช่ ไม่ใช่ ตอนนี้พ่อภูมิใจนี่แปลกมาก เพราะว่าตอนนี้พ่อเขาภูมิใจไอ้บุตรของฉันเป็นมิชชันนารีเขาอยู่ประเทศไทยเขาตั้งเขา เล่าให้ทุกคนฟังเขายังไม่รับเชื่อพระเจ้าแต่ ตอนนี้เขาภูมิใจมากเขาถือว่ามันสุดยอดแต่เล่าแบบนั้นเพื่อเราเห็นว่าสุภาษิต มันไม่ใช่เป็นคำสัญญา ผมไม่สามารถเน้นถึงสิ่งนี้มากเกินไป มันเป็นความผิดพลาดของเราเวลาเราพยายามใช้เป็นสติปัญญา แค่คิด เวลาเราถือว่ามันเป็น ไม่ใช่ เมื่อเราถือว่ามันเป็นคำสัญญาและมันไม่เกิดขึ้นในชีวิตของใคร จริงๆเขาจะสงสัยพระเจ้า เขาจะสงสัยพระเจ้าแต่พระเจ้าไม่ได้สัญญาพระเจ้าไม่เคยสัญญาเลย ก็เวลาเราคิดถึงสุภาษิตก็ประเภท อันนั้นหมายความว่าอะไร ความหมายตรงกันข้ามเลย อันหนึ่งหมายความว่าเวลาเรากำลังทำอะไรแต่เรา ไม่ต้อง มากหมอมากความ
ต้องช่วยกันเยอะ
ใช่
ช่วย
ก็เลยเราจะทำเอง โอเคแต่บางครั้งไม่มีใครอาสาสมัครไม่มีใครอยากช่วยและเราบอกว่ามือไม่พายก็อย่าเอาเท้า ราน้ำ แสดงว่าทำไมไม่ช่วย โอเคมันแล้วแต่สถานการณ์เหมือนเราเน้นถึงไปแล้วแต่อันนี้เป็นลักษณะเกี่ยวกับประเภทของสุภาษิต มันหนึ่งมันแล้วแต่สถานการณ์ ที่สองเป็นสิ่งที่จริงส่วนมาก สุภาษิตส่วนมากเป็นตัวอย่าง เป็นรูปแบบ เป็น ภาพ ไม่ใช่จุดประสงค์ ส่วนมากเราใช้สุภาษิตเวลาเราอยากสนับสนุนอะไรเวลาเราอยากสนับสนุนความคิดเห็น โอเคอย่างเช่นเราเห็นมนกำลังเตรียมคำสอน และมี 5-6 คนเขาอยากมาช่วยเขาอยากมาปรึกษา และเราพูดว่าอะไรเราพูดสุภาษิตที่ก่อนก็มากหมอมากความไม่ต้องช่วย โอเคแต่ สุภาษิตนั้นไม่ใช่เป็นจุดประสงค์เราแค่ใช้เราบอกว่าอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพราะว่ามากหมอน or มากหมอ มากความ สุภาษิตมันยากมาก
ผมไม่
มากคนมากความโอเคอันนั้น จำง่ายกว่า แต่จริงๆมันสนับสนุนจุดประสงค์ของเรา แต่มันไม่ใช่เป็นจุดประสงค์ ถ้าเราแค่เข้ามาไม่มีบริบทและเราเล่าสุภาษิตอันหนึ่ง สุภาษิตเป็นตัวอย่าง มันจะยกตัวอย่าง โอเคมันไม่ใช่เป็นจุดประสงค์ เพราะฉะนั้นสุภาษิตที่ไม่มีบริบทส่วนมากมันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ สุภาษิตเป็นตัวอย่างที่นำเราถึงสติปัญญา โซโลมอนพูดจุดประสงค์ในบันทึกสุภาษิตเหล่านี้เป็นเพื่อบุตรของเขาจะเลือกทางสติปัญญา สุภาษิตนำเราถึงสติปัญญาได้ยังไง
เปรียบเทียบให้เห็นถึง โง่ผลของคนโง่ ทำให้เราอยากเลือกสติปัญญา
โอเค มีอะไรอีกไหม
ให้เราเข้าใจแล้วก็เห็นภาพได้ชัดขึ้น
โอเคก็มันจะช่วยเรามีประสบการณ์ หมอเห่าไม่กัด บางครั้งเราจะใช้เป็นความจริงเราไม่ได้ใช้เป็นสุภาษิตใช่ไหม เวลาเราเห็นเด็กเล็กๆเขากลัวหมา หมอหมาใช่ สับสนคำว่าหมากับหมอตลอดสงสารหมอ ก็เรา จะใช้สุภาษิตนั้นเพื่อเขาจะไม่กลัว โอเคเพราะว่าสุภาษิตนั้นก็จะมอบประสบการณ์ให้แก่เรา อย่างเช่นในสุภาษิตบทที่6ข้อที่6ถึงข้อที่8
คนเกียจคร้านไปหามดไฟ พิเคราะห์ดูทางของมัน และจงมีปัญญา โดยปราศจากหัวหน้าเจ้าหน้าที่หรือผู้ปกครอง มันเตรียมอาหารของมันในฤดูแล้ง และสะสมเสบียงของมันในฤดูเกี่ยว
ก็เราเห็นว่าเราสมควรจะมองดูหมด และเรามองดูหมดเพราะอะไร นะ จริงๆอยากให้คุณคิดถึงสุภาษิตนี้ มันมีประโยชน์อะไร
ดูสิ่งที่มันทำ
โอเค
ความขยันของมัน
ใช่
ให้เราอายเวลาเราเกียจคร้าน
ใช่
โอเค
ไม่มีใครมาคอยบังคับ แต่มันก็ทำหน้าที่ของมันสม่ำเสมอ
โอเค และ เราสามารถนึกออกว่า ถ้าหมดไม่ได้เก็บอาหาร ในฤดู เวลาฤดูหนาวอะไรจะเกิดขึ้น
ตาย
จะตาย โอเคเห็นไหมเวลาเราเห็นสุภาษิตนี้ก็เราจะเริ่มมีประสบการณ์เราต้องทำวันนี้เพื่อเตรียมตัวในอนาคต คนที่ไม่ได้เตรียมตัวอนาคตจริงๆเขาจะเสียดายมากในอนาคต ก็มันช่วยเรามีประสบการณ์ เราไม่ต้องตายในฤดูหนาว เราเห็นหมด และเราสามารถเรียนรู้เราสามารถมีประสบการณ์ของหมด โอเคก็เราจะเห็นอีกข้อบทที่7ข้อที่6ถึงข้อที่8
เพราะที่หน้าต่างบ้านของข้า ข้าได้มองออกไปตามบานเกล็ด ข้าเห็นหนุ่มคนหนึ่งท่ามกลางคนรู้น้อย ข้าพิเคราะห์ดูเขาท่ามกลางคนหนุ่มๆ เขาไม่มีสามัญสำนึก เขากำลังผ่านไปตามถนนใกล้หัวมุมไปบ้านของนาง เขาเดินไปทางบ้านของนาง
ตอนนี้เราเห็นมีการเปรียบเทียบอีกใช่ไหมครับอะไรกำลังเกิดขึ้น เขาไปทางบ้านโอเคทางบ้านนี้เป็นเกี่ยวกับนางโง่และลองดูในข้อโอเคและเราเห็นยังไงและลองดูในข้อที่23 22 23หมด
เขาก็ติดตามนางไปทันที อย่างวัวตัวผู้ไปสู่การฆ่า หรืออย่างกวางเข้าไปติดกับดัก จนลูกธนูปักลึกถึงตับของมัน อย่างนกลนเข้าไปหาบ่วง เขาไม่รู้ว่านี่มีค่าถึงชีวิต
Now อันนี้เป็นเรื่องเดียวกันมันไม่ใช่เป็นคนละเรื่อง ก็เลยเรามองเห็นจากบ้านที่ปลอดภัยของเรา คนเขลาคนโง่คนหนุ่มคนหนึ่งและเขาไปไหนเขาไปทางของนางโง่เขลา และเวลาเขาไปคิดว่าเขาไปเพื่อมีความสุขไหม
เขา
เขาคิดอย่างนั้น
คิดว่า
เขาคิดอย่างนั้นเขาถือว่าโอ้โห จะสนุกมากแน่นอน แต่อะไรเกิดขึ้น ใช่
ไปสู่การฆ่า
เคยไปโรงงานที่ฆ่าสัตว์ไหม เวลาไปเห็นวัวเข้าไป ก็ วัวเป็นเพื่อนที่อยู่ข้างหน้าตายแต่วัวที่อยู่ข้างหลังก็มีอะไรไหม เวลาถึงคิว ตาย วัวที่อยู่ข้างหลังโอ้ตื่นเต้นเรามีเป็นคิวของเราและจะไปเรื่อยๆไม่มีตัวไหนคิดคนโง่ก็เช่นกัน แต่สิ่งที่ดีเราไม่ต้อง ประสบสำเร็จสิ่งนี้เราไม่ต้องเจอสิ่งนี้ เราเห็น ก็เลยเราสามารถมีประสบการณ์เวลาเราเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนอื่น ก็เวลาเราอ่านสุภาษิตนี้มันไม่ใช่เป็นคำสัญญาแต่ส่วนมากคนที่หลงทางแบบนั้นจริงๆเขาจะไปทางตาย นะไม่ใช่เห็นไหมเราต้องระวังเพราะว่าเราอาจจะ เวลาคุณลงทางไปความโง่คุณจะตายคุณจะไปนรก มันไม่ใช่เป็นจุดประสงค์เพราะว่าเรากำลังเปรียบเทียบหลายอย่างในสิ่งนั้น แต่เราเห็นว่าเหมือน โอเคมันเป็นเหมือนวัวที่ไปตายมันไม่ใช่แสดงว่าคำสัญญาไปทางนั้นจะตาย แต่จริงๆเวลาตายเรามีโอกาสกลับมาไหม ไม่มีก็ส่วนมากเวลาเราไปทางโง่มันกลับมายากมากเลยมัน เป็นไปไม่ได้ นะเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้โดยพระคุณของพระเจ้าเราเข้าใจ แต่อันนั้นเป็นการเปรียบเทียบเราต้องระวังที่เราเปรียบเทียบนิดหน่อยอย่างนี้เราเปรียบเทียบนิดหน่อยอย่างนั้นแต่มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ติดกันเป็นเรื่องเดียวกัน มันนำเราถึงสติปัญญาด้วยคำสอนก็เราเห็นว่าด้วยประสบการณ์เราเห็นการกระทำของคนอื่น และเราเห็นว่าด้วยคำสอนบทที่4ข้อที่3ถึงข้อที่4
บทที่4ข้อที่3ถึง4บอกว่า เมื่อข้าเป็นเด็กอยู่กับพ่อข้าความเยาว์และเป็นแก้วตาของแม่ข้า พ่อสอนข้าว่าให้ใจของเจ้ายึดถ้อยคำของพ่อไว้ให้มั่นจงรักษาบัญญัติของพ่อและมีชีวิตอยู่
ในสิ่งนี้เขาแค่สอนเขาไม่ได้บอกว่าเพราะอันนี้จะเกิดขึ้น เพราะหมดจะตายเวลาไม่เก็บของมันไม่ใช่เขาแค่กำลังสอน ก็เราได้สติปัญญาด้วยประสบการณ์ แต่คนที่มีปัญญามากที่สุดส่วนมากจะมีปัญญาที่ตามประสบการณ์ของคนอื่น โอเคเราได้สติปัญญาด้วยคำสอน สิ่งที่น่าเสียดายคนส่วนมากจะไม่มีสติปัญญาด้วยคำสอน ส่วนมากเขาจะนึกพ่อสอนยังไง เมื่อเขากำลังได้ประสบการณ์ ใช่ไหมครับ เรามีสำนวนในภาษาไทยผิดเป็นครู ก็เลยเราได้สติปัญญาด้วยผิดพลาด สิ่งที่น่าเสียดายเราทุกคนจะทำผิด เวลาคุณไปทำงานควบคุมเครื่องบินสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเป็นสองเครื่องที่ชนกัน มีหลายร้อยคนจะเสียชีวิต และวันหนึ่ง คุณแม่กำลังฝึกอยู่และมีสองเครื่องทำอย่างนี้ เกือบชนกัน หลังจากนั้นก็คุณแม่พูดไม่ออกก็เครียดมาก แต่คนที่เป็นคนที่สอนคนที่กำลังช่วย เขาโกรธมาก เขาทิ้งคุณไม่ออกจากห้องและเราไปห้องพักและเขาบอกว่าทำอะไรทำอะไรบอกว่า สองเครื่องเกือบชนเขาบอกว่าใช่เพราะคุณทำผิดแต่ลูกคุณใจสิ่งที่สำคัญถ้าสองเครื่องชนกันไม่ให้อีกสองเครื่องชนกัน มันหมายความว่าเราจะทำผิดครั้งหนึ่งมันเสียดายไปแล้วอย่าทำผิดต่อ ก็ผมไม่ได้ลืมสิ่งนั้น ก็ในชีวิตของเราบางครั้งเราแค่ชี้แจงว่าความผิดที่เราเคยทำ เราก็เลยเราไม่กล้าจะทำต่อไปจริงๆผิดเป็นครูเราทำผิดเราจะจำไว้ บางครั้งเวลาเรามีรอยแผลในร่างกายในสมองของเรามันจะช่วยเราไม่ลืม ผิดเป็นครู มันจะช่วยเรามีสติปัญญาบทที่12ข้อที่1บทที่12ข้อที่1ลูกาช่วยอ่านต่อ
บทที่12ข้อที่1บอกว่า คนที่รักคำสั่งสอนก็รักความรู้ แต่คนที่เกลียดคำตักเตือนก็โง่เขลา
ก็เราเห็นว่าคำสอนอย่างนี้คำสอนอย่างนี้ก็เป็นวินัยรู้ตีสอน คนที่รักคำสั่งสอนคนที่รักการตีสอน โอเคเป็นคนที่รักความรู้ จริงไหม ส่วนมากมันเป็นความจริง ส่วนมากเป็นคนโง่ ที่ไม่ชอบถูกตีสอน จริงๆมีใครชอบไหมไม่มีใครชอบแต่จริงๆเราเห็นประโยชน์ เวลาเราทำอะไรผิดและมีใครมาตักเตือนเรามีใครมาต่อว่าเราชอบไหมเราไม่ชอบ ไม่ชอบเลย แต่จริงๆอันนั้นจะเป็นวิธีที่เราจะได้สติปัญญามากขึ้นเพราะว่าเรารู้ตัวเรารู้มันผิด อันนี้เป็นสิ่งที่ยากในการเป็นผู้นำในประเทศไทย เพราะเวลาเราเป็นผู้นำในประเทศไทยคนที่เป็นลูกศิษย์คนที่อยู่ใต้เราเขาไม่กล้าจะพูดอะไร เขาแค่ให้เราทำผิดตลอด เราไม่รู้ตัวไม่ได้ตั้งใจจะทำอะไรผิดแต่เราทำผิดตลอดเพราะว่าไม่มีใครกล้าจะพูด จริงๆคุณอาจจะสังเกตและพระเจ้าจะใช้คุณเพื่อให้ผู้นำจะดีขึ้น ไม่มีใครชอบคุณไม่เฉพาะไม่ชอบ ไม่ชอบหมุนมาบอกว่าคุณไม่มันไม่ใช่เป็นอย่างนี้ แต่จริงๆชอบเพราะว่าอยากมีสติปัญญา อยากอยู่สนิทกับพระเจ้าแต่อยู่สนิทกับพระเจ้าและไม่ตีสอนมันไม่ได้ เราจะทำผิด อันนี้ฟรีถ้าคุณกลัวทำผิดจริงๆคุณจะไม่ทำอะไรเพื่อพระเจ้าแน่นอน เราไม่ต้องกลัวผิดเราแค่ต้องเลือกทางของพระเจ้าและพยายามดีที่สุดที่เรารู้จัก สุภาษิตนำเราถึงสติปัญญา เราก็เลยจะเจอพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าเป็นแหล่งสติปัญญา พี่น้องครับเวลาเรามีสติปัญญามากขึ้น เราสนิทขึ้นกับพระเจ้า เรามีความรู้เกี่ยวกับพระเจ้าไม่ใช่แสดงว่าเราสนิทขึ้นกับพระเจ้า แต่เวลาเรามีสติปัญญา เรารู้จักพระเจ้ามากขึ้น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  นะสติปัญญาและความรู้มันเป็นเพื่อนกัน มันเป็นสิ่งที่อยู่ด้วยกัน เหมือนเรามีสติปัญญาแต่ไม่มีความรู้ก็เกิดเป็นไปไม่ได้ แต่จริงๆเราไม่สามารถรู้จักพระเจ้า แต่ขาดสติปัญญาสิ่งอื่นที่อยากให้เราเข้าใจเกี่ยวกับสุภาษิต สุภาษิตเป็นความจริงส่วนมาก ไม่ว่าจะเป็นคริสเตียนหรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นคนยิวหรือไม่ สุภาษิตเป็นความจริงทั่วไป เพราะฉะนั้นคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าที่มีดำรงชีวิตที่ใช้สติปัญญาอย่างนี้ก็เป็นคนที่น่าจะมีชีวิตดี น่าจะมีชีวิตโอเค เขาน่าจะไร้ปัญหาต่างๆก็เลยเราต้องระวังที่เราสับสนคนที่มีดำรงชีวิตด้วยสติปัญญาเป็นคนที่รู้จักพระเจ้าด้วย คนโง่ สติปัญญาไม่ใช่แค่เราท่องจำสุภาษิตต่างๆ สุภาษิตเป็นเพื่อการเราเป็นคนโง่ และเราไม่สมควรจะใช้สุภาษิตเหมือนคนโง่เหมือนกัน รูปคนเขลาเราจะใช้คำว่าเขลามันดีกว่า สุภาษิตบทที่3ข้อที่5ถึงข้อที่6เป็นสุภาษิตที่เราน่าจะรู้จัก
จงวางใจในพระยาเวห์ด้วยสุดจิตสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้า แล้วพระองค์เองจะทรงทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น
ข้อนี้หมายความว่าอะไร
ว่า บอกว่า ให้พึ่งพาพระเจ้าไม่ใช่พึ่งพาตัวเองไม่ใช่พึ่งพาความรู้ของตัวเอง
โอเค
มีปัญญา ก็ยังต้องพึ่งพาพระเจ้าอยู่
โอเคสมมติว่าคุณไม่ตีความหมายอย่างนี้ ข้อที่5เราเห็นว่า จงวางใจในพระเจ้า 100% อย่าวางใจในตนเอง จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้า แล้วพระองค์เองจะทรงทำให้วิถีของเจ้า ราบรื่น เพราะฉะนั้นเวลาผมพึ่งพาพระเจ้า จะไม่มีอุปสรรคในชีวิต แต่เป็นความหมายถูกต้องไหม ตอนนี้ถ้าคุณทอม ตีความหมายผิดตอนนี้เขาอาจจะท้อใจมาก เพราะอะไรเพราะเขาถือว่าไว้ใจพระเจ้า 100% ก็เลยมีสองอย่างจะเกิดขึ้นหนึ่งเขาจะเริ่มสงสัย ทำไมพระเจ้าไม่ให้มีทางง่าย ทำไมพระเจ้าไม่เปิดทางให้แก่เรา พระเจ้าเหมือนจะสงสัยความรักของพระเจ้า รูที่สอง มีอะไรที่เรายังไม่ได้ถวายต่อพระเจ้ามีอะไรที่เรายังไม่ได้มอบให้แต่พระเจ้า เราก็เลยคิดว่าเราต้องถวายอีก10 ลดคิดว่าเราต้องทำอย่างนี้เราต้องทำอย่างนั้นและเขาจะทำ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 และปุ๊บอีก6 เดือนได้วีซ่าอ๋อเห็นไหม เห็นไหมเป็นเพราะเราไม่ได้ถวายทั้งหมดแต่พระเจ้า เราต้องระวังมีผู้ปกครองที่ใช้ข้อแบบนี้เพื่อจะบังคับคนตามใจของผู้ปกครอง ไม่ใช่เพื่อคนตามพระเจ้า เพราะว่าเวลามนมาปรึกษาบอกว่าเอ้ยคุณไม่มีปัญหาอย่างนี้อย่างนะอ๋อเพราะว่าคุณยังไม่ได้ถวายทั้งหมดแต่พระเจ้า ตอนนี้มีฟุ่มเฟือยในชีวิตไหม อ๋อ ทุกคนมีฟุ่มเฟือย สักคนหนึ่งมีไม่มีไหม ลูก้ามีเสื้อเชิ้ตกี่ชุด นับไม่ได้ใช่ไหมเห็นไหมฟุ่มเฟือย แต่จริงๆไม่จำเป็นเราบอกว่าอ๋อแต่เราอยากใส่สะอาดที่ไหนในพระคัมภีร์บอกว่าเราต้องใส่สะอาด ชุดเดียวก็พอ จริงๆแล้วเราต้องขอบคุณพระเจ้าที่เรามีอย่างนั้นก็เลยเราสมควรจะถวาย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  ถ้าไม่เชื่ออย่างนั้นจริงๆมีคนหนึ่งมาเทศนาในกรุงเทพไม่กี่เดือนที่แล้วชื่อเบนิฮินและเขาสอนอย่างนั้น และทางเทศนาก็หมายเลขบัญชีก็อยู่ในจอ และเขาสัญญาว่า5คนในประเทศไทยที่ถวายมากที่สุดพระเจ้าจะอวยพรพิเศษ ไม่ทราบเขาได้เงินเท่าไหร่ แต่เขาสามารถอ้างถึงข้อนี้ เพราะว่าเราต้องมอบทั้งหมดให้แต่พระเจ้า และพระเจ้าจะเปิดทาง เห็นไหมพระเจ้าไม่ได้เปิดทางเพราะคุณขี้เหนียว โอเคเรา คือไม่ก็ทำ over มีดราม่านิดหน่อย โอเคแต่อันนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเวลาเราตีความหมายในสุภาษิตยังไม่ถูกต้อง สุภาษิตที่บอกว่าเราต้องเลี้ยงลูกของเราเราต้องมอบลูกของเราให้แก่พระเจ้า และเวลาเขาโตขึ้นเขาจะไม่ปฏิเสธเขาจะไม่หลงทาง จริงๆมีกี่คนร้องไห้ เศร้ามากอยากรู้ว่าเขาทำอะไรผิดที่ลูกปฏิเสธพระเจ้าเวลาเขาโตขึ้น เรามีกี่คนทอดทิ้งพระเจ้าถือว่าเห็นไหมเราทำทั้งหมดเพื่อพระเจ้าจะ ลูกของเราจะรู้จักพระเจ้า แต่เขาทอดทิ้งพระเจ้าพระเจ้าไม่ซื่อสัตย์ ก็คนที่สอนพระวจนะของพระเจ้าเรามีความรับผิดชอบ ไม่ใช่แค่สอนเพื่อสนุกสนานไม่ใช่แค่สอนเพื่อคนสนใจเพื่อคนตื่นเต้นไม่ใช่แค่เพื่อคนจะตอบ แต่เรามีความรับผิดชอบจะสอนสิ่งที่ถ้อยคำของพระองค์สอนในวิธีที่มันสอนและสุภาษิตเป็นที่เราอ่านเราประทับใจอ่านมันไม่เหมือนกันดานวิธีไม่เหมือนละเวนทิเราชอบอ่านสุภาษิตเพราะมันสนุกมันสุดยอด แต่สุภาษิตเฉพาะจะให้เราสะดุดเวลาเราสอน เพราะว่าเราไม่ได้ใช้วิธีอย่างถูกต้องเวลาเราสอนให้แก่คนอื่น มีประโยชน์เยอะแต่เราต้องระวัง